โลกยุคปัจจุบันเป็นยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทครอบคลุมทุกๆด้านในการดำรงชีวิตของมนุษย์ แต่ในเรื่องสุขภาพนั้น มนุษย์เรากลับหวนมาสู่แนวทางที่กลมกลืนกับธรรมชาติมากขึ้น ด้วยความรู้และเชี่ยวชาญในศาสตร์ด้านสสารจากธรรมชาติ ทั้งอินทรีย์สารออร์แกนิก และอนินทรีย์สารอินออร์แกนิก ของ Science Center คือแนวคิดที่นำเอาสสารจากธรรมชาติทั้งสองประเภท มาผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้วยนาโนเทคโนโลยี เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพ ภายใต้ SOL Corporation International สามเสาหลักของ SOL ประกอบด้วย การดำเนินธุรกิจด้วยความเป็นสากล ภายใต้การบริหารที่มีประสิทธิภาพ การออกแบบแผนธุรกิจที่มีการให้ผลตอบแทนที่เป็นธรรมแก่นักลงทุน การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ภายใต้ Concept Science of Life ผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์กับธรรมชาติ เพื่อการดำรงชีวิตที่มีสุขภาพยืนยาว การวิจัยและพัฒนาภายใต้ Science Center คือการคิดค้นและรวบรวมและประยุกต์พลังของธรรมชาติในรูปแบบต่างๆ นับจากพลังของจักรวาลรอบตัวเรา ซึ่งเป็นพลังที่ก่อกำเนิดชีวิต และทำให้ทุกชีวิตดำรงอยู่ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันในรูปของรังสีพลัง หรือออร่า พลังอัญมณีหรือพลอยต่างๆ คือการรวมตัวของสารประกอบต่างๆในธรรมชาติที่เกิดขึ้นมานานนับล้านปี เป็นพลังธรรมชาติที่มีคุณสมบัติพิเศษ อัญมณีมีค่าเหล่านี้ไม่เพียงคงสถานะของสีและความแข็งแกร่ง แต่ยังให้รังสีที่เกิดจากการรวมตัวของสารประกอบต่างๆ ที่มีลักษณะเฉพาะในแต่ละสี ส่งผลโดยตรงกับธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตต่างๆ และเมื่อเราแยกเอาคุณประโยชน์เหล่านั้นออกมา ก็สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตมนุษย์ได้ โกลหรือทองคำ คือสสารล้ำค่าและมีคุณสมบัติความพิเศษที่ต่างจากโลหะทั่วไป ด้วยความเรืองรองของรังสีที่ไม่มีวันเลือนหาย ความอ่อนนุ่มของเนื้อโลหะที่มีมวลมหาศาล ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดจากการประกอบกันของอนุภาคและโครงสร้างระดับโมเลกุลที่มีความพิเศษ ปัจจุบันด้วยการเข้าใจและเข้าถึงของนาโนเทคโนโลยีทำให้สามารถประยุกต์และสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ยิ่งแก่มวลมนุษยชาติได้ ในขณะที่ silver หรือแร่เงิน ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่ามีคุณประโยชน์ในการฆ่าเชื้อโรค ป้องกันไม่ให้เกิดการเน่าเสีย และที่สำคัญเป็นศัตรูตัวฉกาจของแบคทีเรีย ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว ที่ทำให้เกิดริ้วรอยความชรา และโรคผิวหนังต่างๆ จากงานวิจัยทั่วโลกพบว่าคุณสมบัติของอนุภาคเล็กขนาดนาโนของ silver สามารถทำลายแบคทีเรียได้ถึง 650 ชนิด Soul Science of Life Soul ในรากศัพท์ภาษากรีก หมายถึงศูนย์กลางแห่งจักรวาล ซึ่งหมายถึงแหล่งแห่งพลังงานของสรรพสิ่งทั้งมวล ผลิตภัณฑ์โซลทุกประเภท ถูกออกแบบภายใต้ความรู้และเชี่ยวชาญ โดยมีหัวใจสำคัญ 2 ประการ ประการแรกคือ การประยุกต์ใช้สสารธรรมชาติ ซึ่งนำสสารธรรมชาติจากพลอยหลากสี ทองคำ และเงิน มาสังเคราะห์ด้วยนาโนเทคโนโลยีเป็นครั้งแรกของโลก จนเกิดเป็นน้ำพลังงาน ที่ประกอบด้วยอนุภาคของสสารธรรมชาติที่มีขนาดเล็กเท่ากับเซลล์ในร่างกายมนุษย์ ให้ผลทันทีในการให้พลังงานและช่วยยืดอายุเซลล์ ประการที่ 2 คือการเชื่อมต่อพลังธรรมชาติกับมนุษย์ ผลิตภัณฑ์โซลถูกออกแบบผลิตภัณฑ์มาให้ใช้งานผ่านจักระทั้ง 7 ซึ่งเป็นจุดรับพลังเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ ทำให้เกิดการผสมผสานกลมกลืนอย่างลงตัวระหว่างวิทยาศาสตร์กับธรรมชาติ เพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีสุขภาพยืนยาว